ท่าทางฝนจะตกอีกเรามาลองเล่นน้ำฝนกันบ้างดีไหม,มเล่นคนเดียวเถอะง,งั้นเราไปเดินเล่นกันดีกว่าไม่เราควรจะคุยเรื่องเราให้จบเลยมันจบตั้งแต่วันที่พบกันวันนั้นแล้วคะ่ะนั่นมันก็แค่เริ่มต้นเท่านั้นสี ปล่อยสีจะไปแล้วไปปล่อยขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะคะปล่อยเราต้องคุยกันสีก็ให้สองคนนั้นเขาปรับความเข้าใจกันแล้วไงเราไม่มีเรื่องต้องคุยแล้วทำไมเราไม่ให้โอกาสตัวเองบ้างพี่ขอโอกาสครั้งที่สองได้ไหมสีตรัง ใ่มากนะที่ให้โอกาสพี่ครั้งที่สองพี่จะรักษามันไปเท่าชีวิตเลยสีไม่เชื่อคำพูดสีเชื่อกันกระทำมากกว่าค่ะถึงอย่างไงพี่ก็อยากจะบอกสีพี่จะไม่มีวันทำให้สีผิดหวังเด็ดขาด สีร้องไห้ทำไมไม่รู้เหมือนกันเราเข้าใจผิดกันมานานเสียใจกันมานานเพราะฉะนั้นเราควรแต่งงานในสักทีพี่ไม่รออีกแล้วสี สิพูดอะไรบ้างสิสิยังไม่พร้อม ที่ดีพร้อมหรือยังพี่พ่